สวัสดีครับน้องๆป .6 ที่น่ารักทุกคนนะครับข้อนี้เป็นหนึ่งข้อที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่จะสอบในโรงเรียนใหญ่ๆโรงเรียนดังๆนะครับอย่างเช่นพวกห้อง gifted นะครับอย่างเช่นของสวนกุหลาบนะครับอย่างเช่นของ ในเครือของสาธิตนะครับข้อนี้มาดูกันครับ เขาบอกว่าถังขนาดเท่าๆกัน เท่ากันนะเท่ากันนะ โดยแต่ละใบนะครับมีความจุ500ลูกบาศก์ เซนติเมตรความจุคือปริมาตรแล้วนะครับ เดิม จะใส่ทรายไว้เท่ากันทุกถังแสดงว่า คำนี้หมายความว่าอะไรแสดงว่าทุกถังเนี่ยมีทรายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเดิมมีทรายเท่ากันทุกถัง วาดเลยได้ไหม มีทรายเท่ากันทุกถังก่อนเดิม โอเคป่ะ หลังจากนั้นแล้วยังไงต่อ อ่านโจทย์ครับ ต่อมานะครับได้เติมทรายมีคำว่าเติมทรายครับ ต่อมาเติมทรายลงในถัง2ใบอุ้ย คำนี้เป็นคีย์ที่แบบดีมากเลยนะ แสดงว่ามันต้องมี1ใบเนี่ย ที่ไม่ได้เติม จริงไหมครับโอเค ทำให้ถังแต่ละใบนะครับมีปริมาณ3/10 1/10และ3/4ของความจุถังโอเค เพราะฉะนั้น ต่อมานะครับนำทรายทั้ง3ไปเทใส่ตะกร้าเอาไม่เป็นไรแล้วก็อยากจะรู้ว่าไอ้ตะกร้าใบนั้นเนี่ยมีความจุเท่าไหร่ โอเคเพราะนั้นเรามากำหนดถังนิดหนึ่ง นะครับ ถัง A ถัง B ถัง C นะครับตรงนี้คือขั้นตอนของการวิเคราะห์ โอเคไหมครับเรามาวิเคราะห์กัน วิเคราะห์ก่อน โอเคนะ ยังตามทันอยู่ไหมครับ โอเค แชทย่อหน่อยนะย่อหน่อยนะย่อนิดนึงย่อนิดนึงโอเค คราวนี้เราต้องมาหาให้ได้ว่าเฮ้ย ปริมาณที่เติมเนี่ย ถังไหนเติมบ้างและเติมไปเท่าไหร่ พอเราหาเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเอาปริมาณทรายเดิมที่มีอยู่ถูกต้องไหมครับทรายเดิมที่มีอยู่บวกกับทรายใหม่ที่เติม ของทุกถังแล้วก็เอาถังแต่ละใบเนี่ยรวมกันเพื่อไปเทใส่อะไร ไปเทใส่ตะกร้า คอนเซ็ปต์มีแค่นี้ครับ หลังจากนั้นค่อยไปหาความจุก็ค่อยว่ากันอีกที คราวนี้ พอจะมองออกไหมว่า ใครจะ น้อยที่สุดมากที่สุดเพราะเขาบอกว่าอะไรข้อนี้มันใบ้ตรงที่ เดิมเนี่ยมีทรายอยู่เท่ากันทุกถังสังเกตไหมครับว่า ถังที่มันไม่ได้เติมลงไปเนี่ยในความรู้สึกพี่ชัดนะ พี่ว่าเป็นถัง B เพราะทำไมถัง B มันน้อยที่สุดอะน้อยที่สุดแสดงว่าไม่ได้เติมแน่นอนเพราะว่ามันไปเติมแค่2ถังซึ่งปริมาตรที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย3/10กับ3/4เป็นปริมาตรที่เปลี่ยนไปถูกต้องไหมเพราะฉะนั้น B เท่าเดิมแน่นอนและ B น้อยสุดแน่นอนครับตอนนี้เอาแล้วนะเพราะนั้น ถัง A นะครับเติมลงไป3/10 3/10ทุกคนมองออกไหมครับว่ามันคือ 0.3 มองออกนะ โอเค ถัง B ของเราเท่าไหร่ลูก1/10เห็นปะ 0.1 เอง จริงไหม สุดท้ายครับถัง C 3/4ก็คือ 0.75 ครับ ทันไหมครับ เอาละ แสดงว่ามั่นใจได้เลยครับว่าถังที่ถูกเติมไปเนี่ยคือถัง A และถัง C นะครับเพราะฉะนั้นถัง B นะมีปริมาณน้อยที่สุด B น้อยกว่าใครน้อยกว่า A แล้วน้อยกว่าใครอีก น้อยกว่า C แสดงว่า C ของเราเนี่ยมีปริมาณทรายมากที่สุดถูกต้องป่ะ ถูกต้องไหมแสดงว่าทรายที่เราเดิมเนี่ยที่มีอยู่แล้วเนี่ยมั่นใจได้เลยครับเพราะเขาเติมไปแค่2ถัง แสดงว่ามีทรายอยู่แล้วเนี่ย1ส่วนเท่าไหร่ลูก มีแค่1/10ครับแสดงว่าถังทุกใบมีทรายอยู่1/10 1/10ถูกไหม1/10นี่คือขั้นตอนการวิเคราะห์นะ โอเคไหมครับแสดงว่าเดิมเลยทุกถังเลยมีอยู่1/10ถังที่ถูกเติมลงไปมีแค่ถัง A กับถัง C โอเคไหมครับ เพราะนั้น เติมทรายมั่นใจเลยอันนี้มั่นใจเลยเติมทรายแค่ ถัง A และ C ตามทันไหมครับแสดงว่าทุกใบของเดิมมีเท่ากับ1ส่วน1/10เอาละ ค่อยๆไปครับค่อยๆไป โอเค วิเคราะห์เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็มาหาครับว่าเฮ้ย มันเติมไป เท่าไหร่ เติมไป เท่าไหร่ พอเราหาได้ปุ๊บเราก็เอาอันนี้รวมกัน อันนี้รวมกันแล้วก็มารวมกับอันนี้แล้วก็ไปเทใส่ ตะกร้า ฟังทันไหมครับ ฟังไม่ทันไม่เป็นไรตั้งใจฟังก่อนโอเค เอาละเพราะฉะนั้นหานะครับ หานะ หาว่าเราเนี่ยเติม นะครับ ลงไปในแต่ละถังเนี่ยเท่าไหร่บ้างซึ่งตอนนี้เรารู้อยู่แล้วว่าของเดิม ถัง B เท่าไหร่ครับของเดิมของถัง B เพราะฉะนั้นถัง B ของเราก็คือ1/10ของถังถูกต้องไหมครับนี่ไงนี่ไง1 3/10 1/10 3/4ของความจุถัง โอเค เพราะฉะนั้นครับมันก็คือหาของเดิมนะครับว่าตัวนี้เติมลงไปเท่าไหร่ ก็คือ1/10คูณกับ ของถังถังมีปริมาตรเดิมอยู่เท่าไหร่ครับ500เพราะฉะนั้นตัดเลยได้เท่าไหร่ลูก50ครับ เอาละ โอเคครับแสดงว่า ทุกถังมั่นใจได้เลยนะ อันนี้ cm กำลัง3นะครับย่อมาจากลูกบาศก์เซนติเมตรนะ cm กำลัง3ย่อมาจากลูกบาศก์เซนติเมตรโอเคไหมครับขอเขียนย่อแบบนี้นะ แสดงว่าทุกถังตัวเนี้ย เฮ้ยมันคือ50มันคือ50มันคือ50มั่นใจเลยครับแสดงว่าไอ้1/10ตัวเนี้ยมันก็คือเท่าไหร่ลูก50 50 50ลูกบาศก์เซนนะครับ โอเคป่ะ โอเคป่ะ ตามหานะตามหานะ โอเคหลังจากนั้นเราก็ไปหาให้ได้ว่าเฮ้ย ถัง A เนี่ย เราเติมไปเท่าไหร่ถูกป่ะถัง C เนี่ยเราเติมไปเท่าไหร่หาไม่ยากครับ step ต่อไปลูก step ที่2นะครับหาว่าเติมลงในถัง A ลงไปเท่าไหร่ เติมนะพี่ชัดเน้นคำว่าเติมนะเติมลง ใน ถัง A นะครับเท่ากับเท่าไหร่ ไม่ยากเลยแสดงว่าเราก็ต้องเอาสิ่งที่โจทย์ให้มา3/10ถูกต้องไหมครับลบกับสิ่งที่มีอยู่เดิมคือ1/10เราก็จะได้ส่วนที่เติมลงมาใหม่ เพราะฉะนั้น มันก็จะเขียนว่าไงดีถัง A นะครับใหม่ ลบกับ ถัง A ที่มีอยู่ เดิม ถูกไหมถูกไหมนี่ไงทุกใบเนี่ยมีอยู่เดิมคือ50โอเคไหม เอาละเพราะฉะนั้น50มันก็คือ1/10ของเรานั่นเอง สิ่งที่โจทย์ให้มาใหม่ครับถัง A ของเราก็คือ1ส่วน ไม่ใช่ครับ3ส่วน3/10ลบกับที่มีอยู่เดิมคือ1/10 3/10ลบ1/10เหลือ2/10โอเคไหมครับเพราะนั้นตัวนี้ก็คือ2/10ของถังเท่าไหร่อ่ะ หาออกมาเลยหาออกมาให้เป็นปริมาตรเลยเพราะฉะนั้น นะครับเติมทราย เติม ลง เติมทรายเนาะพี่ใช้คำว่าเติมทรายแล้วกันอ้าว เติมทรายลง ถัง A ครับ เท่ากับ2/10คูณกับความจุถังลูกคือ500ตัด เพราะฉะนั้นได้100ครับ100 cm กำลัง3โอเคไหม เอาละ โอเคนะแสดงว่าเราเติมลงไปเนี่ยอีก100นะครับเพราะนั้นปริมาตรตรงนี้สีแดงๆตรงนี้พี่ชัดก็เขียนว่า100นะ เจอยัง เอาแล้วคราวนี้เรารู้ปริมาตรที่แท้จริงแล้วว่า100บวกกับ50ก็กลายเป็น150เอาแล้วนะโอเคต่อไปถัง A เรียบร้อยแล้วคราวนี้ถัง C มั่งถัง C มั่ง ถัง B ไม่ต้องยุ่งเลยเพราะ B เขาไม่ได้เติมเขาใส่แค่ปริมาณเดิมมาไว้คือ1ส่วน10เพราะฉะนั้น1ส่วน10มันก็คือ50อยู่แล้วโอเคป่ะ step ที่3ครับ เติมลงใน ถัง C นะครับเพราะนั้นมันก็คือถัง C นะ ถัง C ใหม่ นะครับลบกับถัง C เดิม โอเคป่ะใหม่ที่โจทย์ให้มาคือเท่าไหร่ลูก3ส่วน3ส่วน4ลบกับ1ส่วน10ไม่ยากครับคอรนอของเราคือ20โอเคป่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้เท่าไหร่เอ่ย3 5 15ใช่ไหมคอรนอของเรา20นะ15ลบ2เหลือ13ของถัง จบ เอาไปทำเหมือนเดิม เลยได้เท่าไหร่เนี่ยเพราะนั้นเติมทรายลงในถัง C ครับ เติมทรายลงถัง C นะครับเลยเท่ากับ13ส่วน20มองออกไหมมองออกไหมเดี๋ยวเขียนไม่รู้เรื่อง13ส่วน20ของถังความจุเดิมคือ500ตัดตัวนี้ได้25 25 12 300ขาดอีก1ก็กลายเป็น325เฮ้ยตรงนี้เรื่องคิดเลขเนี่ย พี่ชัดไม่มีเวลามานั่งสอนนะครับต้องไปคิดกันเองนะลูกนะ อ่ะ ก็โอเคครับใครยังคูณไม่แม่นก็ตั้งคูณเอานะลูก โอเคเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เท่ากับเท่าไหร่นะเมื่อกี้พี่ชัดบอก325ครับ cm กำลัง3จบ อ้าวครบแล้ว สบายแล้วเนี่ย แสดงว่าเนี่ยคือปริมาตรใหม่ที่เติมไปรวมกับ50ถูกต้องไหม เพราะนั้นถัง C เราเติมมาเท่าไหร่นะ325ครับ ชัดเจนเลย ชัดเจนเลย นี่ไง แสดงว่าตอนนี้รวมกันก็คือ375ตรงนี้ก็คือ150แล้วตรงนี้ก็คือ50ตามทันไหมโอเคเพราะนั้น เราคิดปริมาตรทั้งหมดเลยครับ นะ ปริมาตร นะครับปริมาตรใหม่ ทั้งหมด ปริมาตรใหม่ทั้งหมดก็คือเอาของใหม่ที่เติมรวมกับของเก่าแต่ละถังโอเคไหมครับ ปริมาตรใหม่ทั้งหมดคืออะไรเอาเดี๋ยวไม่เข้าใจ ที่เติม บวกกับ ของเดิม ทุกถัง โอเคป่ะเพราะฉะนั้นมันก็มีอะไรบ้างครับ ถัง A ถัง A ของเราคืออะไรนะเมื่อกี้จำได้ไหมจำได้ไหม ถัง A นะครับ ปริมาตรใหม่100บวกกับของเดิมคือ50เท่ากับ150โอเคป่ะถัง B ถัง B ไม่มีการเติมเกิดขึ้นเลยคือ50สุดท้ายครับ ถัง C ถัง C ปริมาตรใหม่ของเราคือเท่าไหร่ลูก325บวกกับ50นะครับก็กลายเป็น375 cm กำลัง3จบ แค่นี้แหละจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว ยังไหวไหมยังไหวไหมยังอยู่ไหมยังไหวนะ เพราะนั้นครับ เอาทั้ง3อันไปเทลงในไหนเทลงในตะกร้าครับ เอานะเพราะฉะนั้นเอาทั้งหมดนี้นะลูก เทรวม ลง ตะกร้า แสดงว่าปริมาตรที่เราเห็น A B C ก็ต้องเท่ากับปริมาตรของทรายที่อยู่ในตะกร้าครับ เพราะฉะนั้น A บวก B บวก C เลยเท่ากับเท่าไหร่ลูก150บวก50เท่ากับ200 200บวก375ก็เท่ากับ575ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ แล้วปริมาตรอันนี้ก็เท่ากับอะไรด้วยครับ เท่ากับ ทรายที่อยู่ในอะไรทรายที่อยู่ในตะกร้า เท่ากับทรายที่ ใส่ ลง ตะกร้าครับ โอเคปะ เนี่ยเฮ้ยสำคัญมากๆเลยนะ สำคัญมากๆเลยนะ ใกล้จบแล้ว เอาหลังจากนั้นโจทย์บอกว่าอะไรต่อครับกลับไปดูหน่อย โจทย์บอกว่า นะครับ ต่อมา นำทรายทั้ง3นะครับไปเทรวมกันในตะกร้าเปล่าเมื่อกี้ เลยได้เป็นอัตราส่วนนี้ครับ5/8ของความจุตะกร้า และถามว่าทรายใบนี้ นะครับตะกร้าทรายใบนี้มีความจุเท่าไหร่ อ้าวก็ไม่ยากแล้วนี่ ถูกไหม ประมาณนี้ ก็โอเคครับเพราะนั้นเมื่อกี้เราได้แล้วนะว่ามีทรายลงในตะกร้าเท่าไหร่นะลูกเขียนอีกทีเขียนอีกที ดังนั้นนะครับมีทราย อยู่ ในตะกร้า เท่าไหร่นะ575 cm กำลัง3แล้วเขาบอกว่า ไอ้575ตัวนี้คืออะไรลูกมีความจุเป็นเท่าไหร่ ทำให้นะครับ มีความจุ เท่าไหร่ลูก5/8ของใครครับของความจุตะกร้า นี่เขียนละเอียดมากเลยนะใครที่ไม่มีพื้นฐานก็สามารถดูได้นะครับเพราะนั้นข้อนี้พี่ชัดก็เลยทำโดยการ เทียบอัตราส่วนครับ ง่ายสุดแล้วลูก ไม่ต้องไปนั่งเทียบบัญญัติไตรยางก็ได้ครับ เทียบอัตราส่วนเลยก็คืออะไร เนี่ยโจทย์มันบอกมาชัดเจนเลย5/8เห็นไหมแสดงว่า5เนี่ยคือทราย5คือทรายที่ใส่ไปถูกต้องไหม แล้วก็ส่วนด้วยล่ะ8คือความจุของตะกร้าแสดงว่า8เนี่ยคือปริมาณทั้งหมดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นปริมาณทั้งหมดข้อนี้ของเราคือเท่าไหร่ลูก คือ x แล้วกัน โอเคไหมเพราะฉะนั้น นะครับก็คือเอา5/8 5ตัวนี้คือทรายที่ใส่ไปเท่าไหร่ครับ575ถูกไหม8ตัวนี้คือความจุของตะกร้าทั้งหมดที่เราต้องการหาคือตัวแปรอะไรลูกตัวแปร x จบแล้วครับเพราะฉะนั้น x ของเราเลยมีค่าเท่ากับ575นะครับ คูณนะครับคูณ8หาร5ลูก โอเคป่ะ515 515 515เหลือเศษ2 5 5 25เพราะนั้น x ของเรานะครับหรือความจุ เท่ากับ8 5 40ทด4 8 1 8 12ทด1 8 1 8 9จบแล้วครับเพราะฉะนั้นความจุของเราก็คือ อะไรลูก920ลูกบาศก์ เซนติเมตรครับ เอานะ ข้อนี้นะครับอาจจะยากนะครับสำหรับ น้องๆบางคนนะครับที่แบบ ยังฝึกฝนโจทย์เนี่ยมาไม่มากพอก็ยังตีโจทย์ไม่แตกว่าเฮ้ยฉันจะต้องหาอะไรเพราะฉะนั้น concept ข้อนี้นะครับมีไม่เยอะเลย หาของเดิมที่เขาใส่ลงไปให้ได้หาของใหม่ที่เขาใส่ลงมาแล้วก็เอาของใหม่บวกของเดิมแล้วก็เอาทุกถังทำแบบนี้ รวมกันปุ๊บเอาไปเทใส่ตะกร้าพอไปเทใส่ตะกร้าปุ๊บมันก็ได้เป็น ปริมาณทรายที่มีอยู่ในตะกร้าถูกต้องปะเพราะนั้นมีในตะกร้าเท่าไหร่ก็คือ5/8ของความจุตะกร้าที่เหลือก็เทียบอัตราส่วนครับ เอา ฟังทันไหม ถ้าฟังไม่ทันนะ แนะนำ ดูซ้ำหลายๆรอบข้อนี้ เก่งข้อสอบเลยนะครับ ฝากด้วยนะครับใครดูผ่านช่องทาง YouTube กดติดตามกดกระดิ่งครับเวลาพี่ชัดอัปเดตข้อสอบอะไรใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนมาที่พวกหนูส่วนใครที่ดูผ่านเพจ Facebook นะครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กันไปเพราะพี่ชัดอัปเกรดข้อสอบทุกวัน เวลาพวกเราดูย้อนมันจะหากันไม่เจอ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับ